สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านกับวันอังคารพร้อมกับดอกไม้สวยๆ จากอภินันทนาการจาก เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เปิดฉากมาก็ให้ดูความน่ารักตะมุตะมิของเด็กๆที่อยู่ในบ้านกันก่อนนะคะ อันนี้คือให้อยู่ชั้นบนก่อนยังไม่ได้ลงไปชั้นล่าง ดูความน่ารักตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยของพวกเขาไปนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้ดูให้จบนะคะ วันนี้ช่วงท้ายๆคลิปสตูลของเราน่ารักอีกตามเคยค่ะ น่ารักมากมายแล้วก็อ้อนแม่ขนาดไหน แต่ณตอนนี้ตอนที่อยู่ข้างบนนี้นางไม่อยู่นะคะ นางไม่ได้อยู่ จะไม่เห็นสตูลน้อยนะคะ นางกับแม่ทองมาไปเฝ้าหน้าบ้านค่ะ ไปเฝ้าหน้าบ้านตามเคย กลุ่มนี้ก็เลยอยู่ข้างบนกับแม่เนี่ยค่ะ เพราะว่าแม่ทำงานบ้านไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปความน่ารักของพวกเขาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เห็นด้วยนะคะ เออนั่งนอนโชว์เอกเขนก สบายอกสบายใจกันนะคะ เดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเต็มบ้าน ปะจะลงข้างล่างกันหรือยังลูก ฮะ พวกหนูลงข้างล่างกันหรือยัง ดูซิดูซิตุตะตุตะกันหมดเลย ทองอิน แล้วก็สายฝน แล้วก็สตังนะคะ สามหนุ่มสามมุม สามหนุ่มสามมุมอยู่มุมนี้ ส่วนมุมนี้ก็แม่ทองเพิ่ม แล้วก็สายลมนะคะ แล้วก็ทองมณี ข้างหลังนู้นก็จะเป็นทองทวีนะคะ เด็กๆก็มีความน่ารักให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูทุกวัน อนำชัยนำชัย อนำชัยหนุ่มผมแก่อีกแล้ว นำชัยหนุ่มผมแก่ก็มาส่งความน่ารักเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ออดอ้อนแม่ที่อ่างนะคะ นอนออดอ้อนแม่ที่อ่าง หนุ่มผมแก่ มีพ่อพ่อแม่บอกว่าเริ่มจำนำชัยได้แล้วนะ ปกติพ่อพ่อแม่จะจำแต่สตูลเนาะ จำสตูลได้แม่นแล้วก็บุญช่วย ตอนนี้บางท่านก็เริ่มจำนำชัยได้แล้วครับ นำชัยจำง่ายครับ ผมแกะครับ อืม ส่วนกลุ่มนี้ก็ตุตะตุตะ แสงตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ พอดีแม่กิ่งไม่ได้เปิดไฟตรง ตรงดวงถัดไปเนาะ มันก็เลยดูมืดๆนิดนึง ไม่ได้เปิดไฟทั้งบ้าน แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราดูกลุ่มนี้กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูสตูลน้อยกันนะคะ ไปดูคนสวยของเราว่านางจะอ้อนอะไรแม่ น่ารักแค่ไหนนะคะ สตูลทำอะไรคะลูก ฮะปีนอะไรตรงนั้นปีนอะไร เอ๊ะ เอ๊ะลูกสาวเนี่ยปีนที่สูงเก่งนะขาป้อมๆสั้นๆเนี่ย อะไรอะไรติดใจอ้อนแม่อีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ อุ้ยมาอ้อนแม่อีกแล้วติดใจที่วันก่อนมาอ้อนแม่และแม่ใจอ่อนนะคะทำเป็นงอนแม่ พอแม่ไม่ให้กินขนมทำเป็นงอนแม่ พอวันนี้เอาอีกนะคะวันนี้เอาอีกตามอ้อนแม่ วันก่อนให้ดูความอ้อนของนางในคลิปช็อตเนาะ แต่วันนี้ นางติดใจนางตามอ้อนแม่อีกแล้วค่ะ เออ เดี๋ยวปีนที่สูงเดี๋ยวก็มาอ้อนแม่ใช่ไหมลูกรู้มากนะคะรู้มาก ส่วนพ่อตัวดี บุญช่วยนะคะนอนเป็นอึ่งอยู่เนี่ยค่ะ นอนเป็นอึ่งอ่างอยู่นี่แหละเขา อุ้ย อ่ะไม่เมล่ะไม่เมล่ะไม่เมล่ะแม่ไม่ใจอ่อนไม่เมล่ะ ฮะ อ่ะไม่เมล่ะลูก เออ อ้อนกินอย่างเดียวเราเนี่ย อืมไม่กินนะลูกไม่กินจะกินทุกวันได้ยังไง ฮะจะกินทุกวันได้ยังไงคะ กระปุกลุกของแม่เนี่ยกระปุกลุกของแม่เนี่ย ไม่ต้องมุดไม่ต้องมุดอะโชว์หน้าสวยๆหน่อยโชว์หน้าสวยๆหน่อย ความน่ารักความออดอ้อนของเขานะคะ มีให้เห็นตลอดตุนตุนของเรา เออดูทำดูทำ อ้อนทุกทาง อ้อนทุกทางเลย เห็นเห็นนางแบบนี้คนนี้กลัวอยู่นะคะ นางเวทใส่เลยนะคะเวลาที่คนนี้มาใกล้บุญช่วยมาใกล้ อันนี้กินอิ่มแล้วก็นอนได้เวลานอนของเขาค่ะไม่สนอะไรหรอก กินแล้วก็นอน เออแต่คนนี้กินแล้วก็อ้อนค่ะคนนี้กินแล้วก็อ้อน กินแล้วก็อ้อนลูกสาวนี่ลูกสาวนี่ พอได้ละอย่าอ้อนให้มากอย่าอ้อนให้มากพอได้ละนะ ทำไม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  ทำไมทำไมจะอ้อนอะไรมากมายยายสตูล อายายสตูลน้อยของแม่จะอ้อนอะไรมากมายคะดูนะคะ ขนมก็ให้กินแล้วขนมขนมแม่ก็ให้หนูกินแล้วนะลูก กินคนเดียวซองหนึ่งเลยนะ กินคนเดียวซองหนึ่งเลยนะลูกสาว จะอ้อนเอาอะไรอีกจะอ้อนอะไรอีกคะ อุ้ย จะกินอะไรมากมายอะลูกฮะ ดูนะคะพ่อพ่อแม่ดูเอานะดูความอ้อนของสตูลนะคะ อ้อนมากอ้อนไม้เลย เออเออทำไมคะทำไม เออ เออ เออจะเลียมือ จะเลียมือแม่อยู่เนี่ยค่ะ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อนทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อน จ๋า จ๋าจ๋าจ๋าชาตุนทักทายนะคะ ชาตุนอ้อนแม่ค่ะ จริงๆนานอ้อนมาสักพักแล้วนะคะนางอ้อนมาสักพักแล้วเออก็แม่หนูกินไปแล้วไงลูกหืม ฮะ กินให้รู้จักพอสิลูกกินให้รู้จักพอ อืม ก็ให้หนูกินไปแล้วไงคะ เออแม่กิ่งอุ้มเผื่อคนสวย ขี้โวยวายขี้โวยวายขี้อ้อนนะคะ อ่ะปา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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วจะอ้อนอะไรมากมายฮะ โอ้ยเนาะคนสวยเนี่ย กินก็กินแล้ววันนี้ให้กินก่อนแล้วนะคะ ให้กินไปแล้วแต่ก็ยังอยากกินอีก ให้รู้จักพอนะลูกตุนตูนให้รู้จักพอนะคะ พ่อพ่อแม่ดูเอานะคะ คือคือเขาอะชอบงับมือแม่กิ่ง เพราะว่าบางทีช่วงที่เวลาบีบบีบให้เขามันเหลือเนาะ มันก็จะติดที่มือเงี้ยเขาก็จะเลียที่มือมันก็เลยทำให้เขาแบบว่าอยากกินนะคะ อยากกินแล้วก็เลียมือแม่ สาวน้อยกระปุกลุกของเรา เออเห็นไหม ก็นั่งก็นอนสิลูกฮะเนี่ยนอนนอนได้ละตุนตุนนอนได้แล้วดูอย่างที่บุญช่วยสิ ดูอย่างบุญช่วยนะคะบุญช่วยบอก ไม่สน การ์ตูนอ้อนเสียงดังแค่ไหนบุญช่วยก็ไม่สน นอนอย่างเดียวครับ บุญช่วยเวลาน้องนอนน้องนอนมีความสุขมากเลยนะคะ นี่ท่านอนของเขา ได้นอนเบาะนุ่มๆนอนชดเชยจากที่ไม่เคยได้นอนใช่ไหมลูก นอนชดเชยจากที่ไม่เคยได้นอนครับ เมื่อก่อนนอนตามดินตามทรายครับ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเขาเนาะ ที่เดี๋ยวนี้ได้มานอนที่เบาะที่นอนนุ่มๆเบาะก็เป็นเบาะของพี่บุญมีที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ เบาะของพี่บุญมีที่ทิ้งไว้ให้เพราะว่าช่วงนั้นแม่กิ่งก็ซื้อเบาะไว้ให้บุญมีหลายอันเลยนะคะ พอบุญมีไม่อยู่ก็เอาไปให้ในบ้านใช้ไม่ได้ค่ะในบ้านเพราะว่าอะไรเพราะว่าเยี่ยวใส่กัน ก็เลยไว้ตรงนี้ ไว้ที่ห้องทำงานที่นี่ค่ะแล้วพวกเขาก็จะไม่ได้เยี่ยวแต่ถ้าเป็นกลุ่มในบ้านอ่ะเยี่ยวกันอะไรอะไรก็เยี่ยวใส่หมดค่ะ มีความสุขมากมายสำหรับบุญช่วย นอนหลับสบาย บุญช่วยกินขนมเลียไม่เป็นนะคะ น้องกินขนมเลียไม่ไม่เป็น แม่กิ่งลองเอาให้ดูแล้ว ก็เลยกินไม่เป็นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝึก จะได้ไม่ต้องเปลือง แต่พอสาวน้อยของเราพอกินเป็นแล้วก็เป็นสภาพนี้ค่ะ กินเป็นแล้วก็เป็นสภาพนี้ออดอ้อนตลอด เออ แต่งตัวก่อน งด งดอ้อนไปชั่วขณะนะคะ งดอ้อนไปชั่วขณะ เออ แต่งตัวให้ตัวเอง เขาจะวนไปวนมาค่ะ เดี๋ยวหนีไปนอน เดี๋ยววนกลับมาอ้อนแม่เหมือนเดิมอยู่แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้อยู่สักพักหนึ่ง วนไปวนมา ตาน้อย ตาโต สาวน้อยตาโตของเราค่ะ ไหนเงยหน้าหน่อยสิลูก คุณตูน เงยหน้าหน่อยสิคะ คนสวย อ่ะ คนสวยของแม่เงยหน้าหน่อยสิคะลูก ห่วงแต่แต่งตัว เออ อืม วันนี้แม่กิ่งกอดสตูลเผื่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ มีบางท่านก็อยากจะกอดสตูลเนาะ ก็จะบอกว่าแม่กิ่งกอดสตูลเผื่อหน่อย วันนี้ได้กอดได้ฟัดเผื่อแล้วค่ะ ขนนิ่มมากเลยนะคะ นางขนนิ่มมาก แม่กิ่งก็หวีขนให้นางอยู่เรื่อยๆนะคะ หวีขนให้นางอยู่เรื่อยๆสาว อุ้ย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  อึ่งอ่าง อึ่งอ่างนะคะ อึ่งอ่าง กลับมาอ้อนแม่อีกแล้วเหรอลูก ฮะ ได้ยินเสียงแม่พูดอะไรไม่ได้เลย นอนนอนอยู่ก็ต้องตื่นมาอ้อนแม่เหมือนเดิมนะคะ สตูลของเรา ไปนอนไปลูกปะ ไปนอนปะ พี่บุญช่วยก็ยังไม่ตื่นเลย หนูไปนอนได้แล้วนะคะ คนสวยนะ สตูลของแม่ไปนอนได้แล้วนะคะลูก คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วนะคะ หรือจะนอนกับแม่ นอนข้างๆแม่ตรงนี้เหรอลูก ฮะ เออไม่ต้องอ้อนแล้วลูกไม่ต้องอ้อนแล้วหนูนอนแล้วนะคะ นะคะลูก งั้นตุนตุนนอนก่อนนะคะ ตุนตุนนอนก่อนนะคะพ่อพ่อแม่ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ไหนๆคนสวยสตูล สตูลลูกหันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหน่อยค่ะลูกหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาก่อน เออก่อนจบคลิปหันหน้ามาก่อนลูกก่อนจบคลิปหันหน้ามาก่อน หันหน้ามา เร็วๆหันหน้ามา แค่นี้นะคะ สตูลหันหน้ามาแล้วแค่นี้นะคะ จะจบจะจบแต่ก็ยังจบไม่ลง แต่ช่วงท้ายขอให้เอ่อพ่อพ่อแม่ได้ดูดอกไม้สวยๆก่อนค่ะ อภินันทการอภินันทนาการจาก เอฟ ซี ที่น่ารักส่งดอกไม้สวยๆมาให้ทุกวันแม่กิ่งก็เลยนำมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูด้วยนะคะ วันนี้วันอังคารก็ต้องเป็นดอกไม้สีชมพูค่ะแล้วก็ความอยากรู้อยากเห็นของสตูลอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ เออมีความอยากรู้อยากเห็นอีกสักหน่อย ส่งความน่ารักปิดท้ายค่ะ คราวนี้จบจริงๆแล้วค่ะใช่ไหมลูก คราวนี้สตูลจบจริงๆแล้วค่ะ อยากรู้อยากเห็นทำอะไรอยากรู้อยากเห็น ฮะคนสวย ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย หน้ามุทูมุทู เออ นั่งบนโต๊ะนะคะนั่งบนโต๊ะ และนี่ความอยากรู้อยากเห็นของเขานั่งมองที่หน้าต่างนะคะ เรียกว่าสาวน้อยนั่งมองที่หน้าต่างใช่ไหม เออ งั้นเราจบกันที่สาวน้อยนั่งมองที่หน้าต่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ